ดีค่ะพ้อกับยายมงอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ดพร้าเนื้อ พร้าเนื้อน้ำตกค่ะพี่น้อง เนื้องัว นี่ค่ะ วัตถุดิบที่เตรียมไว้ ผักที่ไว้กินกับค่ะ ผักพื้นบ้านอยู่นำฮั้วนำสวนเฮาล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เคียงต้นหอม สิเฮ็ดลาบ นี่ก็บีงัวค่ะ นี่ค่ะ เนื้องัวยายมงหมักใส่รสดีไว้นิดหน่อยค่ะ เพื่อที่จะเอาไปย่าง อันนี้ก็เป็นเพี้ยค่ะ เพี้ยกองแล้วก็อุ่น อุ่นให้สุกค่ะ อันดับต่อไปก็สิเอาเนื้องัวไปย่างค่ะ นี่ค่ะ เนื้องัว ไปย่างไฟเลยค่ะ เนื้อก็สุกพอเอาแล้วค่ะ ต่อไปก็สิเอาไปหั่นซอยได้เลย หั่นเนื้องัวเป็นลายตัดค่ะพี่น้อง ค่อยสิบ่หยาบ นี่ค่ะ เนื้องัวก็หั่นไว้เรียบร้อย ต่อไปก็ซอยหอม นี่คือหอมใบเลื่อยกับซี่หอมค่ะ สะระแหน่ค่ะ สะระแหน่ พริกหั่นซอยจ้า เรียบร้อยจ้า การเตรียมหอม ต่อไปก็สิลงมือคนเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้องัวที่หั่นซอยไว้ ต่อไปก็สิลงมือคนเลยค่ะ อันดับแรกก็เอาเกลือลงไปค่ะ อันนี้คือเป็นน้ำเพี้ยค่ะ เพี้ยอุ่นไว้ ก็บ่ใส่พันเบิดค่ะ ดีงัวค่ะ ดีงัว ค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำปลา หมักให้เข้ากันค่ะ ให้มีความนัว ความขมอำลำอยู่ในเนื้อค่ะ เอาพริกลงไปเลยค่ะ ข้าวคั่วค่ะ เนื้องัวน้ำตกค่ะพี่น้อง หรือพาเนื้องัวล่ะค่ะ คนใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วก็เอาหอมลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็มีหอมแดง หอมเปรย์ หอม ซี่หอม สะระแหน่ค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูด แล้วก็พริกหั่นซอยค่ะ เอาลงไปพร้อมกันเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลย ชิมรสค่ะ ขมแซ่บแล้วค่ะพี่น้อง น้ำเพียลงเพิ่มไปเลย น้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ แล้วแล้วจ้า ตักใส่ถ้วยกินกันได้เลยค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันยามสวยเด้อพี่น้องเด้อ ยามข้าวเช้าละค่ะ แต่ว่าสิสวยเติบ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า มีสะระแหน่หอมๆ พร้อมค่ะ พริกอ่อนกับ แล้วแล้วจ้า พาเนื้อน้ำตกค่ะ พาเนื้องัวน้ำตก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ยายมงขอตัวไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายมงนำเด้อค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ